มีสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณเข้าใจมันจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในทุกพื้นที่ของชีวิตคุณ ผู้คนในโลกนี้จำนวนมากมายไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในจิตใจส่งอิทธิพลอย่างมหาศาลกับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเขา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากและมันหายไปก็คือจิตใจของเขา มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีค่าไร้ค่าตรงนี้แหละทำให้คุณไม่มีทางที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ เพื่อที่จะทำให้คุณดีขึ้นคุณจะต้องกลับมาเริ่มมองเข้าไปในตัวเอง แล้วเริ่มต้นบอกตัวเองว่า I am worthy คำว่า I am worthy หมายความว่าฉัน มีค่า จิตลึกๆของคุณในจิตใต้สำนึกจะต้องรู้สึกรับรู้อยู่ว่าฉัน มีค่าทันทีที่คุณเริ่มปลูกฝังความคิดใหม่ความเชื่อและความรู้สึกว่า I am worthy มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ attract คือดึงดูดผลลัพธ์ดีๆที่มันน่าปรารถนาเข้ามา จำได้ไหมตอนที่คุณเป็นเด็กวัยรุ่นบางครั้งคุณเกิดไปตกหลุมรัก กับใครก็ตามคุณมักจะกังวลไม่มั่นใจแล้วก็ห่วงว่าฉันจะดีพอไหมฉันจะคู่ควรกับเขาไหมพูดง่ายๆคือคุณจะเห็นค่าของคนที่คุณรักเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากและในขณะเดียวกันคุณก็มองตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีค่าสักเท่าไหร่หลายหลายคนไม่ว่าจะเรียนหนังสือสูงแค่ไหนก็ตามนะลึกลงไปนั้นจะมีความรู้สึกเนี่ย sense of worthy ไม่เท่ากันบางคนจะไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็ไม่ค่อยแคร์ด้วยว่าอะไรจะเกิดกับตัวเองชีวิตจะเป็นยังไงก็ไม่ค่อยยี่หละไม่สนใจไม่แยแสที่จริงแล้วทุกๆคนเลยอยากจะมั่งคั่งอยากจะมีเงินเยอะๆแต่ปัญหาก็คือเขาไม่สามารถจะรู้สึกว่าฉันมีค่าเพียงพอและคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ บางคนก็มีสุขภาพที่ไม่ดีเลยแต่เขาก็ไม่รู้สึกอยู่ดีว่า เขาสามารถที่จะสร้างร่างกายที่แข็งแรงมากๆให้ตัวเองได้เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่จิตใจคือจิตใจเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอจิตใจรู้สึกแบบนั้นก็เลยทำให้ชีวิตพังไม่ว่าจะเป็นด้านการงานก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้งานดีๆก็มักจะคิดว่าตัวเองคงจะดีไม่พอที่จะได้มีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองฝันไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะดีพอจะมีค่าพอที่จะสมหวังในความรักจะกลายเป็นเศรษฐีลองคิดดู ทุกวันนี้คนมากมายให้คุณค่ากับ สิ่งของที่มันแพงๆถ้าหากว่าคุณมีมือถือรุ่นล่าสุดคุณมีรถเก๋งนะที่งดงามคุณมีบ้านที่น่าอยู่ ทุกอย่างมนุษย์ให้ค่ากับสิ่งของวัตถุ จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าชีวิตของคุณคุณลองนึกดูอย่างนี้นะ การที่คุณดำรงอยู่คุณยังหายใจอยู่คุณยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่แล้วไม่มีคุณดำรงอยู่แล้วพระอาทิตย์จะขึ้นมันจะลงเศรษฐกิจมันจะบูมมันจะพังทำไมคุณต้องสนใจด้วยล่ะเพราะว่าคุณไม่ดำรงอยู่แล้วแต่ในเมื่อ คุณยังหายใจอยู่คุณยังมีชีวิตอยู่แล้วคุณก็มีความคิดเล็กๆว่าฉันก็ฝันเหมือนกันว่าฉันอยากจะประสบความสำเร็จฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีฉันอยากจะมีเงินทองที่มั่นคงฉันอยากจะเป็นเศรษฐีความฝันมากมายของคุณสลายไปเพราะอะไรเพราะว่าภายในจิตส่วนลึกของคุณคุณไม่เคยเรียนรู้ว่าบ่อเกิดแหล่งกำเนิดที่จะมอบความสมหวังทุกอย่างให้กับคุณนั้นมันจะต้องมาจากความรู้สึกที่ I am worthy เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเริ่มโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่โดยการบอกตัวเองทุกวันอาจารย์ต้องการบอกคุณว่าคุณจะต้อง affirm ตอกย้ำกับตัวเองไปสบตากับตัวเองในกระจกหรือเขียนลงไปบนกระดาษท่องมันซึมซับมันทำความเข้าใจกับมันว่า I am worthy ฉันมีค่าเมื่อคุณสร้างนะความเชื่อขึ้นมาใหม่ว่าคุณมีค่าคุณมีค่าฉันมีค่าฉันมีค่าคราวนี้คุณก็จะไม่มีจิตใจแบบที่ว่าคอยจะดูถูกตัวเองว่าตัวเองจะคู่ควรกับเงินล้านไหมจะคู่ควรกับชายหนุ่มคนนั้นหญิงสาวคนนั้นไหมไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าคุณ ลองนึกภาพดูนะว่าถ้าเกิดว่ามีใครมามอบเงินให้คุณ1ล้านบาทแล้วคุณไม่ต้องเห็นอะไรอีกเลยคุณแลกไหมคำตอบคือ no no way ไม่มีทางถ้าเกิดว่าขาของคุณเดินเหินนะครับมันวิ่งได้คุณยอมแลกเงินสัก1ล้านบาท5ล้านบาทเพื่อสูญเสียการเดินการวิ่งของคุณไหมไม่มีทางคุณไม่มีวันยอมแลกอะไรแบบนี้เด็ดขาดฉะนั้นแค่ร่างกายของคุณความสามารถที่คุณทำอยู่ได้ในตอนนี้มันประเมินเป็นเงินเนี่ยไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่า มันมีค่าเท่าไหร่ กล่าวโดยสรุปก็คือชีวิตของคุณนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งใหญ่ประเมินไม่ได้ แต่คุณจะต้องตระหนักรู้คุณจะต้องรับรู้ถ้าหากว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆคุณต้องการสร้างชีวิตที่มีความสุขสมหวังได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องเริ่มต้นที่จะตอกย้ำทุกวันกับตัวเองวันละ10ครั้ง20ครั้ง50ครั้งว่า I am worthy ฉันมีค่า ฉันมีค่า เมื่อคุณมีค่ามันก็จะคู่ควรกับเงินทอง คู่ควรกับงานที่มันสนุกสนาน คู่ควรกับความรัก คู่ควรกับการมีสุขภาพดีและ คู่ควรกับไลฟ์สไตล์ทุกอย่างที่คุณต้องการใช้ชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอทุกคนนะครับ เริ่มต้นทำให้ชีวิตคุณมันสุดยอด ด้วยการบอกตัวคุณเอง ทุกวันไปตลอดกาลจนมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณว่า I am worthy และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะ ออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง